ทีนี้มาสู่ท่าที่เรา จะทำท่าที่หนึ่งก่อน เช็คระยะ ปลายเท้า ดึงกลับมา ประมาณนี้ ล็อก มือวางระยะ ทำ mark เอาไว้เป็นเส้นก็ได้ครับตัวนี้เป็น step จะได้รู้ระยะว่าเราควรยืนที่ตรงไหนเนาะ มือวาง อ่า เท้าออกแรงงอเข่าเตะเบาๆนะ ยกขึ้น ขาแตะตรง เกร็งหน้าท้อง ให้ตัวเป็นเส้นตรง เก็บข้อศอก อ่า ลงสลับ แตะขึ้น ลง ลง อย่าเพิ่งรีบลุกขึ้น หายใจก่อน